ก็ย้อนก็ย้อน
ถ่ายรูป
รอดู
ค่อยพี่ค่อยเปิดค่อยเปิดมาพี่
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ค่อยเปิดค่อย
แล้วหมดแล้ว
ค่อยเปิดมา
เฮ้ย
ค่อยเปิด
รอดูแต่พันรอดูแต่พัน
ค่อยๆครับเบาครับเบาครับเบาครับอย่าเบรกครับอย่าเบรกปล่อยไหลมาเลยอย่าเบรกค่อยๆครับค่อยๆ
รอดเว้ย
เอาเทพว่าไงนะเทพแจ้
อ้าวพ่อเทพพ่อเทพ
ขอเป็นไฟล์วิดีโอได้ไหม
เตรียมแล้ว
เสียฟอร์มเลย
โน้มโน้มนี่ดูประธานเนี่ย ห่วงด้วงนี่แหละ
เอาแล้วเขารออยู่
หาไม่ถึงด้วยใช่ไหมครับ รอกระทืบซับ
แต่วิ่งร่องนี้ก็น่าจะง่าย
ง่ายร่องนี้ง่ายร่องนู้นลื่นตรงนู้นอ่ะลื่นตรงทางขึ้นร่องแรก
ตรงนู้นน่ะดินยังหนาอยู่เลยอีร่องนี้มันเลี่ยมหมดแล้ว
เฮ้ย หลอกหลอกหลอกใช่ไหม
ไงเห็นพี่ออสวิ่งมาแล้ววิ่งไล่พี่ออสแหละ
เส้นนี้เส้นนี้ เฮ้ย
ว่าเอาแน่ว่ะเอาแน่นอน
เดี๋ยว
ไม่เสียแรงที่
ร่ำเรียนมา ก็เขาวิ่งกันจนแห้งไปแล้วอ่ะ โอ้ย
สิวๆนะ
เป็นไรมาก
มัน มากันทำไมเนี่ย รถเลอะไปหมดเลย
มันเกิดอะไรกันขึ้นครับเนี่ย
ทำไมสายเราสายรถสปอร์ตนะครับมาทำไมเนี่ยในป่า
เออ
มัน
มันไม่ใช่ไง
มันต้องลองครับ ใครไม่เคยมาก็ต้องลอง เพราะว่ามันสุดยอดจริงๆ สายวิบากเขายังยกนิ้วโป้งให้ มาทำไมกันวะ
บ้า
ก็
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยครับพี่ออสหน่อย
สนุกสนานมาก นี่ครับเทพของเรา
โอ้โห
เป็นไงพี่ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต
แม่เกือบตาย
ไม่ตายพี่ไม่ตาย
ยังอีกไกลพี่อีก50 โล
โอ้ย